เราทักทายเพื่อนสมาชิกอีกครั้งหนึ่งนะครับเรายังอยู่กันที่สนามไทยประกันนะครับ คู่นี้เป็นพม่าบางชโลนะครับเจอกับพม่าชลบุรีนะครับ เขียวหยอดเรียบร้อยนะครับทักทายทั้ง22ท่านนะครับเรายังอยู่กันที่บางเสาธงนะครับ เอาโยกขึ้นมาเขียวไปเอาเรียบร้อย
เอ้ลูก
นะครับทักทายเพื่อนสมาชิกทั้ง20กว่าท่านนะครับเราอยู่ที่ไทยประกันเทพรักษ์นะครับเอาเขียวไปเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาชลบุรีกระทืบมาเรียบร้อย เขียวมาเอาโดนเกี่ยวหลังเท้าเอายก เขียวยอดเอาโดนเกี่ยวเอายกขึ้นมา โอ้ยออกนะครับโอ้ เอาครับ บางฉลงห่างแค่แต้มเดียวนะครับ4-5เอายกขึ้นมาเอาขี่โอ้ เอาปั่นไปเอาเปิดหัว เอายกขึ้นมาทืบเรียบร้อยโอ้โหเล่นเร็วมากนะครับชลบุรีตอนนี้แต้มเท่ากันอยู่ที่5-5
ဘောကြမယ်လို့ဒါရဲ့ဘောကကြမှာဘော
เอาปั่นไปเอาเปิดหัวเอายกหัว เขียวมาเรียบร้อยโอ้โห แต้มตอนนี้เท่ากันนะครับที่5-5ฝั่งหันหลังมานะครับเป็นพม่าบางฉลงนะครับจับคู่กับพม่าแพร่กษา ฝั่งนู้นเป็นพม่าเดินสายจากชลบุรี ปักเข้าให้เรียบร้อย
ဘောကြမယ်လို့
เอาเสิร์ฟปั่นไป
နေဘူးလားမပေါ့လားရ
ลงเส้นนะครับเอาแล้วครับหนีไปเป็น6-5นะครับเอาแล้วครับบางฉลงกับแพร่กษาขึ้นนำไปแล้วนะครับ6-5เอาปั่นไปอีกโอ้ยเอาปั่นลงเส้นด้วย โอ้โหลูกใสโค้งลงนะครับ
ရက်ကြည့်လို့ရမယ်မင်းတို့
ยังกับไอ้เจ้าจานบินนะครับ เจ้าจานบิน ตอนนี้ก็ไปอยู่พม่านะครับไปทำมาค้าขาย อยู่ที่พม่านะครับ ลูกเสิร์ฟจานบินนะครับใสโค้งลงสนามนะครับ ตามวิถีมองแล้วมันออกนะครับแต่มัน มุดลงท้ายเส้น ปั่นไปอีกแล้วเปิดหัว เอายกขึ้นเอายกแตกโอ้โหเท่ากับลูกเสิร์ฟนี่ได้มา3แต้มนะครับเป็น8-5ห้องแห้งเขาตกใจ เอาเปิดหัวเอายกหัวเขียวไปไปข้ามเอาแล้ว บางฉลงหนีไปเป็น 9-5 แล้วนะครับ เอาเปิดหนึ่งเอายกเข้าไปชลบุรีเขียวไปเรียบร้อยโอ้โห เอาเปิด เขียวมาเอายังได้อยู่เอาเปิดเอาเปิดแตกเรียบร้อยเอาละครับไล่มาเป็น 6-9 ห่างกัน3แต้ม เอาเซอร์ไปเอาเปิดหัวเอายกหัวเขียวมา เอาเปิดหนึ่งเอายกขึ้นไปตามไปเขียวเอายังอยู่เอาอยู่ไม่อยู่โอ้ไม่อยู่แล้วครับ เอาปั่นมาเอาเปิดหนึ่งยังได้อยู่เอาเปิดล้นไปนะครับบางฉลงว่าไง ยอดเรียบร้อยโอ้โห เอาเปิดเขาเอายกขึ้นมาบางฉลงปักเข้าให้โอ้โหปักออกท้ายสนาม เอาแล้วครับ ไล่มาเป็น8-10นะครับห่างกัน2แต้ม เอา เอายกเข้าไปเอาตามไม่เขียวเรียบร้อย เอายกเข้ามาโอ้ยกไม่เข้าเอาแล้วครับ ห่างกันแต้มเดียวนะครับ9-10เอาเรียบร้อยตีเสมอนะครับ10-10เอาปั่นมาเปิดหัวเอายกเข้าไป โอ้ยกหล่นไปโดนทำโทษเรียบร้อยแล้วครับ11-11เอาเปิดเอาเปิดไม่ดีเอายังยกได้อยู่ เอาเรียบร้อย เอาปั่นไปเอาเปิดหัวเอายกปักเข้าให้เอาเรียบร้อยแล้วครับโอ้ยตามมากระทืบแล้วครับแต้มยังไม่หนีกันนะครับแต้มเท่ากันอยู่ที่11-11 เอาเปิดแตกเอาแล้วครับ ชลบุรีหนีไปเป็น12-11เอาปั่นไปเอาเปิดหัวเอาตามมาว่าไงโอ้โห เอายกขึ้นไปเอาเรียบร้อยโอ้โหนะครับตีเสมอนะครับ12-12พัฒนาการ เอาปั่นไปเอาเปิดหัว เอายกขึ้นมาเขียวมาเรียบร้อย เอาเปิดหัว เอายกขึ้นไป เขียวไปเอาแง่งโอ้ยเอาแล้วครับ แต้มเสมอกันนะครับ เอายังได้อยู่เอาเปิดหนึ่งยกสองปักเข้าให้เรียบร้อย โอ้โหนะครับ แต้มเท่ากันนะครับ12-12เอาปั่นมาเอาเปิดหัวแตกเรียบร้อย ทักทายคุณจตุพรทองโกดด้วยนะครับ บอกมีคนไทยบอกป๋า มีไม่กี่คนนะครับในสนามไม่มีส่วนมากจะเป็นพม่านะครับ เอาเปิดหนึ่งเอายกขึ้นไปยกห่างกับว่าไงเอามงโอ้โหมงไม่ข้าม เอาแล้วครับบางฉลงนะครับขึ้นแท่นไปแล้วนะครับ14-12สนามแห่งนี้ส่วนมากจะมีแต่พม่านะครับคนไทยน้อยนะครับ สนามแห่งนี้ส่วนมากจะเตะเดิมพันนะครับ เอาเปิดหนึ่งเอายก เขียวไปเรียบร้อย ดีครับ โทรศัพท์เจ้าอยู่ใส่
อยู่นี่ล่ะ
เจ้าต้องเอาแช่เวลาผมไลฟ์สดเพราะมามันยังสิได้เบิ่ง
แชร์บ่ ผมเฮ็ดบ่เป็นแชร์เป็นอยู่แต่ว่าแชร์อ๋อแชร์
ใช้เจ้าให้เฟซเจ้าเข้าไปที่เฟซเจ้าก่อนเนาะ เอาเปิด เอายกปักเข้าให้เรียบร้อย เบิ่งผมไลฟ์สดก่อนเดี๋ยวจะบอก
ตาก็บ่ดี ตาคือตาดี บ่ได้ใส่แว่น
ใส่บ่เป็น
โอ้ผมใส่แว่นมาเป็น 4-5 ปี อายุ 40มันของไผบ่นี่
อันนี้ มันถ่ายตั้งแต่บาง3 ชั่วโมงที่แล้วพุ่นอ่ะ
อ๋อ อันนี้ค้นหาบ่ต้องค้นหา
ค้นหาก่อน
นี่แหละตะกร้อไทยตะกร้อไทย่อ๋อนี่
นี ต้องเข้าไปนี่เวลาผมไลฟ์สด
อืม
เนี่ย
อืม
แล้วกดนู่นนี่กดแท็กซี่
กดแชร์
แล้วก็แช่เลย
แชร์แชร์เลยแชร์สิ เขาแชร์ในเพจก็ได้บ่แชร์ทั้งสองอย่างได้บ่ ผมมีเพจอยู่เด้
มี
เอาเฟซดีกว่าเฟซดีกว่าเดี๋ยวเขาแชร์ อันนี้เขาเห็นนำแล้วมัน
เห็น
เขาเห็นนำเพื่อนๆผมเห็นบ่เลยนี่เขาล่ะ
ท่าน เพจมีได้บ่
เพจยังบ่มีผมตั้งขึ้นมายัง
บ่ ตั้งก็คือ
ตั้งก็ซื่อ
แชร์กับเพจก็ได้แชร์กับเพจก็ได้
เดี๋ยวผมแชร์เข้าไป
มันกดอีกเข้าไปในเพจ ที่มันจะละ
แชร์ทั้งสองอย่าง
นี่ก็แชร์นี่ก็กดแชร์
แชร์ทั้งสองอย่างเลย
เพราะว่าเวลาผมไลฟ์สดน่ะผู้ใดที่เป็น FC เจ้ามันได้เบิ่ง ถ้าเจ้ามาถ่ายแช่มือหลังน่ะมันจบไปแล้วบ่ฮู้เรื่อง
เขา แม่น เขาไอ้แม่นอยู่หรอกเขาสิฮู้ใน เพจฮู้จักผมในเพจ โอเคโอเค อย่างคนเมามาเนาะ แค่200แค่เงิน200แค่กัน
บ่มีคนไทยกี่ป๋า คนถาม มีอยู่จะหน่อยครับ เอาละครับ ดิวนะครับดิว5 แต้มเอา ลูกลงนะครับ 2-0 แล้วนะครับ เป็น 12-10 นะครับดิว5 แต้มนะครับ ทักทายเจ้าเอกด้วยนะครับ เจ้าเอกอดิศักดิ์การพัฒน์นะครับ เอาเสิร์ฟมาเอาเปิดหัวเอายกหัว เขี่ยโอ้ยเรียบร้อยโดนเวอร์นะครับ โอ้บางฉลงได้แต้มนะครับหนีไปเป็น 13-10 นะครับ ทักทายทั้ง30ท่านนะครับเราอยู่ที่สนามไทยประกัน 1/9 นะครับ เอาปั่นมาอีกแล้วเปิดหัว เอายกขึ้นไปยกต่ำเอาแล้วเปิด ยกเขียวหยอดเรียบร้อยโอ้โหนะครับ ดีใจกันใหญ่นะครับบางฉลงกับแพร่กษาจับมือกันนะครับขอแค่กับชลบุรี จะมีเซต3หรือไม่นะครับต้องจบคู่นี้ก่อนนะครับ14-10 เกมไม่เกม เอา เกมนะครับโอ้โหแพ้ดิวไป 5-0 เท่ากับว่าออกคนละเซตนะครับดูที่ว่าจะมีเซต3หรือเปล่านะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณที่เข้ามาติดตามการไลฟ์สดของเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆนะครับ เดี๋ยวแอดมินขออนุญาตตัดคลิปก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยดูคู่ต่อไปนะครับสวัสดีครับ